Username ชื่อผู้ใช้งาน Code รหัส Login การเข้าสู่ระบบ อีเมล จดหมายอีเมล Spam Mail การส่งข้อความถึงผู้ที่ไม่ต้องการรับ Junk Mail จดหมายขยะ Content หัวข้อ Address ที่อยู่ Internet เครือข่ายอินเทอร์เน็ต E-commerce ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ Password รหัส Header หัวข้อ ตัวนำหน้า Multi List หลายรายการ Computer System ระบบคอมพิวเตอร์ Data Transfer การถ่ายโอนข้อมูล File Transfer การถ่ายโอนแฟ้ม Procedure กระบวนคำสั่ง Stream กระแส Web Publishing การจัดพิมพ์เว็บ Database ข้อมูล